คุณผู้ชมคะสถานการณ์โรคเบาหวานรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะคะโดยในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ที่เสียชีวิตจากโรคเบาหวาน 6 ล้านกว่าคน นั่นหมายความว่าในทุกๆ 5 วินาทีจะมีผู้เสียชีวิต 1 คนจากโรคเบาหวานค่ะโดยเฉพาะผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากก็ยิ่งจะมีความเสี่ยงมากขึ้นทั้งโรคเบาหวานแล้วก็โรคหัวใจด้วยนะคะความหวังใหม่ค่ะที่ใครๆหลายคนถามถึงว่านอกจากจะควบคุมอาหารจะออกกำลังกายเยอะๆแล้วเราจะทำยังไงได้ ตอนนี้เรามีความหวังใหม่ในเรื่องของการลดน้ำหนักแล้วก็ควบคุมโรคเบาหวานไปดูกันค่ะ
สถานการณ์โรคเบาหวานและโรคอ้วนทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนายแพทย์ชเนศ ศรีสุโข แพทย์ประจำโรงพยาบาลศรีสุโขจังหวัดพิจิตร และผู้ก่อตั้งมาลิคลินิกเวชกรรมสีลมกรุงเทพ ให้ข้อมูลว่าการลดน้ำหนักเป็นหัวใจสำคัญในการควบคุมโรคเรื้อรังต่างๆ โดยเฉพาะเบาหวานชนิดที่ 2
ก็สถานการณ์โรคอ้วนและโรคเบาหวานในปัจจุบันนี้คนป่วยกันมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนเนี่ยทั่วโลกนี่คือจะเกินพันล้านคนแล้วที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเกิน แนวทางการป้องกันเนี่ยก็เป็นเรื่องของการแนะนำให้ปรับพฤติกรรม นะครับก็คือกินน้อยๆนะครับเน้นโปรตีนนะครับเพิ่มการออกกำลังกายนะครับการจำกัดแคลอรี่นะครับเช่นผู้ชายเนี่ย 1,500 แคลอรี่นะครับผู้หญิง 1,200 แคลอรี่แต่ถ้าเริ่มจะท้วมเริ่มจะอ้วนแล้วบางทีแค่การปรับพฤติกรรมไม่เพียงพอจำเป็นต้องได้รับการรักษา ก็ควรจะต้องพบแพทย์หรือว่าพบผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลด้านนี้โดยตรงครับตอนนี้มีนวัตกรรมใหม่นะครับสามารถใช้ได้ในคนที่เป็นเบาหวานประเภทที่2และใช้ได้ในคนที่น้ำหนักเกินน้ำหนักเกินนี้เราดูจากดัชนีมวลกายนะครับเช่นมากกว่า 27 นะครับ BMI มากกว่า 27 นี่สามารถเริ่ม การรักษานี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าต่ำกว่านั้นก็ต้องดูเป็นรายๆนะครับเช่นสมมติดัชนีมวลกายเขามากกว่า 25 แปลว่าเขาท้วมแล้วแต่ว่าเขามีโรคแทรกซ้อนและไขมันความดันเบาหวานพวกนี้ก็สามารถเริ่มได้เลยเช่นกันก็ต้องมาดูเขาจะเรียกว่ามีภาวะอ้วนแอบแฝงบางคนเช่นแบบว่าไขมันเพียบทั้งนี้อยู่ภายใต้วิจารณญาณของคุณหมอนั่นเองครับ
นับเป็นความหวังใหม่สำหรับผู้ที่มีปัญหาโรคอ้วนและเบาหวานโดยเฉพาะกลุ่มที่ควบคุมอาหารและออกกำลังกายแล้วยังไม่ประสบผลสำเร็จทั้งนี้การดูแลสุขภาพเชิงรุกคือกุญแจสำคัญในการลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังในระยะยาวได้